โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับนะครับเกมนี้นะครับคล้ายๆเกมยิงปลานะครับวันนี้อยู่ในลิขสิทธิ์แท้และเดี๋ยวเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับจัดไปครับวันนี้เอาเข้ามา ห้า เคเลยครับเพื่อนๆดูกันสิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับขอเล่นเป็นละเจ็ดสิบนะครับเกมนี้ผมได้เล่นไปบ้างแล้วนะครับหลายรอบแล้วล่ะนะครับก็ชื่นชอบครับวันนี้เอาเข้ามา ห้า เคนะครับอุ้ยสามห้าว่ะเอาว่ะบวกมา เจ็ดพัน เอ้ยบวกมา สองพันห้าร้อย ก่อนเลยครับดอกนี้ตีแม่งให้ยับตีแม่งให้ยับเอาว่ะเพื่อนๆบวกง่ายอยู่ครับเพื่อนๆไม่กี่ทีบวกมาแล้วครับเห็นไหมครับในลิขสิทธิ์แท้นะครับเพื่อนๆนะครับ Zombie party นะครับเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าเกมนี้มีระเบิดด้วยนะครับยังไม่ใหญ่พอผมยังไม่ไม่อยากตีตัวใหญ่นะครับขอลองหน่อยละกันเอ้าตายโคตรเร็ว ห้าพันหกร้อย มาก่อนเลยเพื่อนๆจบโอ้โหอย่างไวอ่ะอย่างไวอ่ะครับน้องๆโอ้โหบวกมาก่อนครับเพื่อนๆที่ เจ็ดพัน นะเอาเรื่องอีก สองพันหนึ่งร้อย มาอีกครับเฮ้ยไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะสำหรับวันนี้นะครับตัวไหนไม่แตกก็ไว้ก่อนตัวไหนไม่แตกก็ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกตัวนิดนึงนะอ่ะตัวระเบิดมาแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับขอใส่ตัวระเบิดก่อนเลยครับดูดิจะเท่าไหร่กันนะครับวันนี้บวกแล้วครับไม่ต้องพูดเยอะครับระเบิดไปโอเคเท่าไหร่อุ้ยโอ้โหระเบิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับมันแล้วแต่ทีจริงๆนะบางทีแม่งก็ท่วมเลยนะครับไปตัวนี้สามห้าไม่คุ้มแล้วตัวนี้แตกยากครับตัวนี้แตกยากครับสามห้าต้องข้ามไปก่อนนะครับแม่งถึกเกินนะครับเลือกตัวนิดนึงเลือกตัวนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าตัวน้ำแข็งนี่มันเหมือนจะมีฟีเจอร์แบบล็อกเนี่ยเห็นปะโอเคมันจะล็อกประมาณนี้นะครับผมก็จะตีตัวนี้เลยเอ้าแตกอีกแล้วครับ ห้าพันหกร้อย โอ้โหของจริงของจริงของจริงกดแม่งให้ยิกกดแม่งให้ยิกตัวนี้เท่าไหร่แปดร้อยสี่สิบบางมากนะครับบางมากครับเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆเข้ามาจอยกันเล่นกับเราแล้วนะครับแต่ว่าแบบนี้มันจะไม่เห็นแบบว่าเขาเรียกว่าเพื่อนคนอื่นนะต้องไปยิงปลากันเดี๋ยวไว้วันหลังนะครับมีตติ้งรวมนัดกันยิงปลาดีกว่าห้องเดียวกันเลยนะครับวันนี้บวกขึ้นมาแล้วนะครับสบายใจละสบายใจแบบถึงขั้นสุด เอามาห้าพันแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไม่แตกครับ ไม่แตกก็เล่นระเบิดแม่งเลย เล่นระเบิดไปครับ ไม่เท่าไหร่ไม่คุ้ม เอามา สักหมื่นเลิกแล้วนะครับ รู้สึกว่าโดน เริ่มโดนแล้ว อุ้ยเอาเรื่องว่ะ ไอตัวอยู่ในนั้นเอาเรื่องครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเห็นครับ ยังไม่ออก ตัวใหญ่ยังไม่ออก อ่ะมาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้เลิก ใช่ตัวนี้เลิกหน่อย เฮ้ย ไม่แตกว่ะ รอบนี้ไม่แตกครับ มาแล้ว ห้าพันหก กลับมายืน ถือว่าแตกง่าย ถือว่าแตกง่ายอยู่นะครับ ถือว่าแตกง่ายอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย แตกยาก ได้แค่ สามเค แต่แตก รู้สึกว่าแตกยากมากนะครับ เล่นระเบิดแล้ว ไม่ไหว เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยแตกยากมากเพื่อนๆ แต่อยากลองนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ เกือบไม่แตก ไม่แตกนี่เกม ไม่แตกนี่เกม มาระเบิดเนี่ยแหละ เนี่ยจริงๆผมน่าจะหยุดตั้งแต่บวก สองหมื่นกว่าแล้วนะ แม่งไม่ยอมหยุดไอ้แบนโดนเลย กลับมายืนพื้นครับ มาเล่นตัวนี้แหละ เท่าไหร่ สี่พัน โอเค โอเค หมื่นหนึ่งเลิก โอเคครับเพื่อนๆจบครับเพื่อนๆบวก หกพัน ในระยะเวลาหกนาทีครับ นะครับถือว่าเล่นง่ายครับเพื่อนๆเกมนี้นะครับพอเท่านี้แหละนะครับมารีวิวให้ดูเดี๋ยวไว้วันหลังนะครับเรามาแบบว่าเขาเรียกรวมตัวยิงปลากันดีกว่านะครับวันนี้อยู่ในลิขสิทธิ์แท้และเดี๋ยวเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเลิกให้เป็นเย็นให้ได้นะจ๊ะสำหรับเกม Zombie Party แม่งดีจริงนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมา test ให้อีกนะครับรับรองมันเวอร์